ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟค่ะ ชื่อว่าซีบูคอฟฟี่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ค่ะพี่ก้า
ไปเดินกันมา
เหนื่อยมาก ร้อนมากนะคะ ก็เลยอยากจะมาแพ้เอ้ยอยากจะมาแพ้
ใช่แล้ว
มึงเอาใหม่ อยากจะมาโอเค
ใช่
ซึ่งเมื่อกี้ค่ะเหนื่อยมากก็เลยอยากจะมาพักนะคะ แวะดื่มกาแฟสักเล็กน้อยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ก็มาอยู่ที่ร้านอะไร
ซีบูคาเฟ่ค่ะใช่ค่ะ
ซีบู
ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็มีขุมทรัพย์ด้วยใช่ไหมคะพี่ก้า
มีน้องสุขใจ
อ่า
ร้านนี้ก็เป็นคล้ายๆกับที่ที่ไปเมื่อกี้ ที่เมื่อกี้ที่ป่ากลางเมืองก็มีน้องสุขใจที่นี่ก็มีน้องสุขใจให้เรามาล่าขุมทรัพย์กัน
ได้ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศนะครับวันนี้ก็คือตรงข้ามเนี่ยทะเลเลย
โอ้ใช่สวยมากเลย
คือใกล้ทะเลมากร้านกาแฟติดกับร้านทะเลบรรยากาศโคตรดี
ดีค่ะ ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเราก็มาล่าขุมทรัพย์กับน้องสุขใจด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้าน แล้วก็ไปดื่มกาแฟหรือดื่มเครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะ
โอเคปาพี่แพร
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เอ่อเมนูน้ำเครื่องดื่มมาแล้วนะคะ
เครื่องดื่มมาแล้ว
ซึ่งของแพงเนี่ยเป็นเมนูซันไลท์นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เอ่อผู้รู้นะคะ ก็คือเอ่ออยู่ร้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้องซันไลท์แก้วนี้เนี่ยมีที่มายังไงบ้างคะ
อ่าจะเป็น ความหมายของเขาจะเป็นพระอาทิตย์ตกดิน
ค่ะ
ในช่วงตอนเย็น
อ
แล้วก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นในช่วงตอนเช้า
ืม
อืม
จะเป็นแบบว่าสีเดียวกับน้ำตัวนี้เลยแล้วกับพระอาทิตย์ครับผม
ค่ะ
อ่ะแล้วถ้าคนกินต้องกินตอนเช้าหรือตอนเย็น
ก็กระหายน้ำตอนไหนก็ทานได้เลย
อ่าทานได้เลยนะคะ
มันจะเป็นแบบว่าสดชื่นสดชื่นครับ
อ่ะแล้วของผมบ้างสีฟ้าเนี่ยจะหมดแล้ว
อันนี้จะเป็นซีบูซ่าครับผม
อือหือ
ก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับสีน้ำทะเลเลยครับ
ซีบูซ่า ค่ะ
อืม
ก็จะให้ความแบบว่าสีฟ้าสว่างสว่างสดชื่น
อืม
ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบออกบลูฮาวายแต่ของเราก็จะให้เป็นแบบว่าออกเปรี้ยวหวานและซ่าครับผม
ค่ะ อืมจริงค่ะ จะบอกว่าแพงเนี่ยชิมแล้วนะคะ รสชาติอร่อยมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ยคือกำลังร้อนอยู่พอดีเลยนะคะ พอได้น้ำอะไรแบบนี้มานะคะทำให้แพงเนี่ยสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ นอกจากที่เราจะมานั่งดื่มน้ำแล้ว ข้างหน้าแพงเนี่ยวิวดีมากค่ะ เพราะว่าเป็นวิวทะเลด้วยใช่ไหมคะแล้วชิลชิลสุดๆเลยนะคะ
ทะเล
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะ ถ้าใครมาร้านนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ มาสแกนนะคะ ละล่าล่าสมบัติใช่ไหมคะพี่อะ
ใช่ น้องสุขใจก็อยู่ที่ร้านนี้ด้วย
ใช่ มีอยู่ที่ร้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะถ้าใครมาที่ระยองนะคะ ฝากไว้กับร้านบูซีด้วยนะคะ ร้านนี้เครื่องดื่มอร่อยค่ะ แม่ค้าพ่อค้าน่ารักมากทั้งร้านเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ มีน้องสุขใจด้วย แต่ตอนนี้ค่ะ ทุกคนแพงแบบพี่ก้าแพงหิวแล้ว
เราต้องไปกิน
เดี๋ยวเราไปร้านอื่นใช่ค่ะสำหรับร้านนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันร้านหน้าค่ะ
ร้านต่อแล้ว โอเคครับบ๊ายบาย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอีกคาเฟ่หนึ่งค่ะ ที่นี่คือที่ไหนคะพี่ก้า
ที่นี่ครับชื่อคาเฟ่ว่าบ้านผัดครับ ที่นี่มันมีความพิเศษหลายอย่าง
อืม ค่ะ
ตรงเนี้ยเราอยู่เหมือนอยู่ในป่าบรรยากาศดี
อ๋อ ใช
และคาเฟ่เนี้ยครับมี่ความแปลกอย่างหนึ่งมันมีโรงแบดสำหรับนักกีฬาให้มาตีแบดได้ด้วย
อ๋อตีแบดได้ ตีแบดเสร็จแล้วเหนื่อยก็มาดื่มอ๋อ
ใช่แล้ว กินกาแฟ
กินกาแฟได้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าที่แพงยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ในจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นเหมือนเอ่อแม่น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นเหมือนใช่ใช่เป็นแม่น้ำ
ตรงนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำ ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าร้านจะสวยแล้วก็น่านั่งแค่ไหนค่ะ
ไปครับ ก็ของผมนะครับ อันนี้เป็นอเมริกาโน่น้ำส้ม
ค่ะ
ผมว่าอันเนี้ยกินแล้วสดชื่นมาก
อันนี้เป็นอเมริกาโน่ใส่น้ำส้มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ของแพงอะคะ
กำลังฮิตเลย
ของแพงเป็นอะไรเอ่ย เป็นเหมือนชาไทยใช่ไหมคะ
เป็น black เขาบอกเป็น black tea กับ
อื ม
น้ำส้มเหมือนกัน อันนี้ก็จะได้ feel แบบ หอมหอมชาแล้วก็ได้ความสดชื่นของน้ำส้มด้วย
ใช่ คือเดี๋ยวแพงลองชิมก่อนนะ คือแพงจะบอกว่ามัน น้ำส้มที่เขาใช้นะคะ ทุกคนคือน้ำส้มแท้ๆด้วยนะ เพราะยังมีแบบเนื้อส้มอยู่เลยนะคะ
อืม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 
เพราะว่าบางร้านเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
เขาใช้เป็นเออน้ำส้มที่เป็นเหมือนแบบไซรัปเนาะแต่อันนี้คือน้ำส้มแท้นะคะ พอดื่มแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ประเด็นคือเราดื่มไปพร้อมกับบรรยากาศด้านหน้าคือสวยมากเลยนะคะ
สุดยอด
อยากให้ทุกคนได้มานะคะจัง
อยากให้ทุกคนมาเห็นจริง
ใช่ใช่เพราะว่าจังหวัดระยองเนี่ยไม่ได้มีดีแค่คาเฟ่
ๆอืม
อย่างเดียวนะสิ่งที่แพงเพิ่งเมื่อกี้พี่แพงเพิ่งบอกพี่เก่งไปก็คือ ระยองสะอาดมากค่ะทุกคน
ใช
พื้น่ที่ที่เดินนะคะสะอาดมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมาเนี่ยก็อย่าลืมมาแวะร้านนี้ด้วยนะคะ
เหมือนแหล่งท่องเที่ยวโซโซนแหลมเจริญเนี่ยเหมือนเขาจัดการให้แบบ มันสะอาดมันดูแบบปลอดภัยแล้วก็แบบหลายๆอย่างผมว่า
ค่ะ
เป็นที่หนึ่งในประเทศไทยที่แบบคนไทยควรมาเที่ยว
อืมใช่ค่ะแล้วก็อยู่ใกล้กับกรุงเทพนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อเช้าที่แพงมาเนี่ยก็
มานานไหม
สองชั่วโมงใช่ค่ะไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะมาเรื่อยๆนะคะค่ะสำหรับใครที่มาระยองนะคะก็อย่าลืมนะคะแวะมาที่ร้านบ้านพัดค่ะ และพร้อมทั้งนะคะ เรายังมีให้คุณค่ะ ได้มาล่าสมบัติกับน้องสุขใจด้วยค่ะ ใครนะคะที่มาก็อย่าลืมนะคะ มาล่าสมบัติกับน้องสุขใจนะคะ แล้วก็มาสแกน คิว อาร์ กันได้ง่าย ๆเลยค่ะ แล้วก็มาพบกับความสุขที่ระยองกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราต้องไปต่อแล้วค่ะพี่ก้า
เราต้องรีบไปเพราะ
เพราะว่าเรามีอีก
น้องแพงหิวแล้ว
ใช่หิวหิวมากเลยอยากไปนะคะ
<laughs>
เพราะว่าดื่มกาแฟสดชื่นอย่างนี้ค่ะ ก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านนึงเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะจะบอกว่าลมแรงนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหาดเหมือนเดิมนะคะ ที่ระยองนะคะแล้วก็มาอยู่กับที่ร้านอะไรคะ
ครับผม ร้านเมลาโต้ครับ
โอเคค่ะ
ร้านไอศครีม
เป็นไอศครีมแบบไหนคะ
ก็ เป็น homemade ครับที่นี่ก็หลังจากที่เราไปกินกาแฟกัน แล้วก็เรามากินของหวานให้มันชื่นใจกัน
ค่ะ
ไอติมที่เนี่ยเขาบอกว่าทำเองด้วย แล้วก็มีหลากหลายรสชาติมากเลยครับ
อืม อยากกินแล้วค่ะ เพราะตอนนี้จะบอกว่าเดินทางมาเหนื่อย อยากกินไอติมมากนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยแพงเป็นคนที่ชอบกินไอศครีมแบบ homemade มากๆเลยค่ะ
น่าจะชอบน่าจะชอบปะปะ
นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยดีกว่า
มาแล้ว dark chocolate ค้รับ
โอ ลองชิมนะคะ ไม่อันนี้ไม่ชิมกินจริงแล้วนะ
อืม เฮ้ยอร่อยนะ
จะบอกว่าเข้มข้นมากๆเลยค่ะ
ไม่ห่วงช็อกโกแลตเลยอะ กินไม่หยุดเลยนะ
อร่อยมากๆเลย ไป หิว โอเคค่ะ
ไปจ่ายตังค์
เราจ่ายเงินกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ไอศครีมอร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวแพงจ่ายเองมื้อนี้นะคะ
โอเค
ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะที่ร้านในระยองนะคะ ก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยกับน้องสุขใจ Smart Travel ค่ะ ล่าสมบัตินะคะ ทั่วไทยค่ะ โอเค
เรียบร้อย
เสร็จแล้วดีมากง่ายมากเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับร้านมิลาโต้นะคะ เป็นร้านไอศครีม homemade นะคะ ที่เจ้าของร้านน่ารักมากนะคะ แล้วก็ชื่นชอบศิลปินวงเดียวกับแพงด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มาทานได้นะคะ ที่สำคัญราคาถูกมากด้วยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันมื้อสุดท้ายแล้วใช่ค่ะพระอาทิตย์ตก
กินข้าวแล้วใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
บรรยากาศดีนะคะ ริมทะเลเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อดีกว่าค่ะ
ไปครับ มาแล้ว
ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่ร้านอะไรคะพี่เก่ง
บารมีหอยครับ
ร้านบารมีหอยนะคะก็
รู้เลยว่าอะไรอร่อย
ก็ต้องอาหารอร่อยนะคะ
อ่า ใช่แล้ว
หอยอร่อยแล้วก็ซีฟู้ดที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็จะบอกว่าอาหารของเขานะคะโอ้โห
ครับ
อย่างที่เห็นนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านดังเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นซาซิมินะคะ
เป็นร้านดังเป็นร้านดังในระยอง แน่นอน
หรือจะเป็นหอยนางรมตัวใหญ่มากเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ร้านนี้นะคะ รับน้องสุขใจด้วย สามารถมาสแกนน้องสุขใจ Smart Travel ได้นะคะ ที่นี่นะคะจะมี คิว อาร์ Code เหมือนเดิมค่ะ ใครที่มาระยองนะคะ อย่าลืมค่ะ ที่นี่นะคะ ร้านบารมีหอยค่ะ โหเยอะมากเลยพี่เก่งอยากอยากกินแล้วหิว ชิมชิมก่อนได้ไหมคะ
ชิมได้เลยไหม
ชิมชิมก่อนเลยดีกว่ากลืนน้ำลายเลยค่ะท่านผู้ชมคือจะบอกว่าที่อยู่ตรงหน้านะคะอันนี้ชื่ออะไรคะ
ใช่ หมึกน้ำดำ
หมึกน้ำดำนะคะ
อืมก็จะมีความเป็นแบบ
กินแล้วจะฟันดำไหมอะ
แต่เรา ต้องลองต้องลอง
ต้องต้องลองเนาะ
แต่น่ากินนะแต่น่ากินอันนี้น่ากินจริง
ใช่น่ากินมากค่ะหอมหอมมากเลยนะคะ แล้วอันนี้คือหอย
ๆหอยเอ็นหอยทอดทอดกระเทียม
หอยเชลล์ป่ะคะ เอ็นหอยทอดกระเทียม่นะคะ
ใช
ถัดมาล่ะคะ อันนี้
ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
เหมือนเป็นสี่สี่ไข่ปะ
เออเหมือนยำอะไร
เขาเรียกว่าอะไรอะคะทีมงาน
แอบดูได้ไหม
แอบดูอ๋อแอบดูขอแอบดูโพยแป๊บนึงนะคะ โอเค
ยำยำสี่ไข่
ยำสี่ไข
อ่ะน้องพระแพงมันมีไข่อะไรบ้าง
่ อันนี้ไข่แมงดา อันนี้ไข่เป็ด
ไข่
ไข่เค็ม
น่าจะใช่นะ
อันนี้ไข่ปู ส่วนอันนี้เป็นไข่ปลาหมึก
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้น่ากินปกติชอบกินยำอยู่แล้วฮะ
นะคะ ปกติชอบกินทุกอย่าง
แต่วันนี้ผมพูดจริงๆว่าน่ากินมาก
ได้กินทุกอย่าง คือแบบอัดไปคือน้ำลายไปแล้วนะคะ โอเค ถัดมาที่อันนี้ก็เป็นปูนึ่ง
ปูนึ่งครับแล้วก็จะไข่ก็จะแน่นๆ
เขาเรียกว่าปูอะไรอะคะ ปูปูม้าปูปูไข่
ปูไข่ ปูไข่
อันนี้ก็จะเป็นปูไข่นะคะ ถัดมาล่ะคะ
อันนี้ก่อน
เป็นซาชิมิกุ้ง
แอบดูปะเนี่ย
กุ้ง
<laughs>
ใช่ ซาชิมิกุ้งนะคะถัดมาที่เป็นอันนี้กุ้งซอสมะขาม
อันนี้ เอออันนี้ใช่อันนี้เป็นปกติเก่งมาก
กินบ่อยกินบ่อยค่ะ ส่วนอันนี้กั้งผัดกระเทียม
กั้ง ใช่แล้ว กุ้งอบวุ้นเส้น
อ่า
หมึกน้ำดำ
อันนี้ล่ะคะ ไข่ปลาเรียวเซียว
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวแน่เลยไหนไหนดูนี่
ใช่ปะ ใช่ปะ เดี๋ยวนะ
ใช่แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว
แกงส้มนะคะ ส่วนอันนี้ เอ็นหอย อันนี้ก็เป็นซูชินะคะ
แซลมอนซาซิมิ
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาอันไหนก่อน
ซึ่ง เริ่มจากที่อยู่ตรงหน้าก่อนเลยแล้วกัน
แต่หอยนี่ตัวใหญ่มากครับสมกับเป็นบารมีหอยจริง
จริงๆจริงๆใครที่ชอบกินหอยนางรมต้องแบบ มาลองทานกันนะคะ หืม
เป็นไงบ้างครับ เคยกินหมึกน้ำดำมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยค่ะอร่อยมาก อร่อยค่ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อร่อยมากเลยไม่เคยกินครั้งแรกในชีวิต
ต้องกินกับข้าวด้วย
เนาะ
อืม
อืม อืม ค่ะแล้วตอนนี้เราก็กินชิมเขาเรียกว่าชิมกันเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่เราจะกินแบบจริงจังนะคะก็จ่ายเงินก่อนดีกว่านะคะ
โอเคละ เดี๋ยวจ่ายจ่ายเงิน ก่อนจะจ่ายเงินเหมือนเดิมครับ สุขใจครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้องสุขใจนะคะใครที่มาระยองนะคะก็อย่าลืมมาร้านบารมีบารมีบาอะไร
บารมีหอย
บารมีหอยที่ร้านบารมีหอยค่ะนี่เลยนะคะแล้วก็มาสแกนนะคะกับน้องสุขใจ
ใช่แล้ว
Smart Travel ค่ะล่าสมบัติไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวแพงสแกนเลยแล้วกันเพราะว่ามื้อนี้แพงเลี้ยงอีกแล้วนะคะ
โอเค โอเค
โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะก็สแกนเสร็จแล้วสำหรับทริปนี้นะคะแพงก็ต้องขอขอบพระคุณเอ่อพี่เก่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่จริงเดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกวันพรุ่งนี้ยังไม่หมดนะคะนั้นวันนี้ขอกินก่อนแล้วกันนะ
โอเค ปะ
ขอ enjoy ก่อนแบบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ